ร้านธงชัยเฟอร์นิเจอร์อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเจ้าค่ะ ผู้จัดการแพทภูมิใจเสนอไฟแชนเดอเลียจ้า เขาบอกว่าสวยมาก น้องหญิงไม่พลาดกับการรีวิวนะเจ้าค่ะ เปิดกล้องแพนไฟไปเลยเจ้าค่ะ เดี๋ยวพาไปชมไปชมกันเลย